ค่ะตอนนี้ไกด์แพทนะคะอยู่ที่ทท.สุรินทร์ค่ะบางท่านสงสัยว่าสำนักงานการท่องเที่ยวทท.สำนักงานจังหวัดสุรินทร์อยู่ตรงไหน แล้วก็ดูแลอะไรบ้างนะคะ ถ้าเรามาจากเส้นถนนนี้เลยค่ะ ถนน นี้แหละค่ะ เรียกว่าถนนเทศบาลหนึ่งก็คือจะมองเห็นโรงพยาบาลรวมแพทย์หมอนันนะคะ ขับตรงมาเรื่อยๆตรงนี้นะคะ จะเรียบคลองตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะ ซ้ายมือจะเป็นถนนสุริยการนะคะ เป็นทท.สำนักงานสุรินทร์ซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานสุรินทร์เนี่ยดูแลเกี่ยวกับจังหวัด สุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษเนาะเดี๋ยวเราเข้ามาชมข้างในว่าถ้าสนใจเรื่องท่องเที่ยวสอบถามได้ จันทร์ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะน้องบิว ไม่มีวันหยุดใช่ไหมเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นจันทร์ถึงศุกร์แล้ว หลังจากเดี๋ยวนี้เจอเศรษฐกิจอ๋อเพราะฉะนั้นคือสามารถเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับตรงนี้หรือว่าโทรเบอร์อะไรคะ
044 514
044 514
447
447 สอบถามเรื่องจะท่องเที่ยวสุรินทร์ จะจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ศรีสะเกษควบ2จังหวัดนี้ถามได้เลยหรือเข้ามาโบชัวของจังหวัดอื่นก็ได้ ที่ตอนนี้ยังมีอยู่เนาะหมายถึงว่าถ้าท่านอยากท่องเที่ยวในประเทศไทยอะค่ะ ที่สมัยก่อนก็จะต้องมีโบชัวไว้เนี่ย ตอนนี้ยังมีอยู่ที่ททสำนักงานสุรินทร์เนี่ยคือหยิบได้ใช่ไหม หยิบได้หยิบได้เนาะแล้วก็นี่คือสำนักงานททน้องสุขใจ โดยปัจจุบันท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวประจำจังหวัดสุรินทร์ดูแล2จังหวัดศรีสะเกษแล้วก็สุรินทร์คือผอหน่องนะคะนางสาวมนทวันเจริญวงศ์พิสิทธิ์นะคะผู้อำนวยการคือนายสระสาตรานะคะนี่เป็นบรรยากาศของด้านในตรงนี้เนาะตรงข้างในจะเป็นออฟฟิศเนาะ ตอนนี้ประชุมกันอยู่ใช่ไหมคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ ของจะมีงานประจำปีของเทศกาลดอกลำดวนที่จังหวัดศรีสะเกษก็เลยมาสอบถามทางน้องบิวว่าทางททสำนักงานสุรินทร์นะคะไปดูแลยังไงนี่คือเป็นบรรยากาศของททสำนักงานสุรินทร์นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องท่องเที่ยวที่มีข้อมูลได้ดีที่สุดหรือว่าครอบคลุมมากที่สุดก็มาที่สำนักงานท่องเที่ยวสุรินทร์ได้เลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นบรรยากาศค่ะ ตรงนี้เลยนะคะ บิวมา เดี๋ยวจะถามเรื่องของดอกลำดวนนะคะ ตอนนี้อยู่การระบาดของโควิด -19 ปกติเราจะมีเฉพาะจะมีทุกวันตอนนี้การสอบถามคือเปิดทำการเวลากี่โมงคะ8โมงครึ่งเนาะถึง4โมง ใช่ไหมถึง4โมงครึ่งเนาะ โอเคค่ะ นี่ค่ะเป็นบรรยากาศของททสำนักงานสุรินทร์สำหรับการสอบถามข้อมูลเลยค่ะ